โอ้โห
โอ้ค่ะ
คือไม่หรอกต่างชาติเนี่ยนะผมแอบดูนะหลายประเทศเขาเขียวนะ
<chuckles>
ฮะอาจจะมี เวียดนามจีนนะฮะที่เขาอาจจะแดงๆแต่เราขอแดงตามนะฮะคุณผู้ชมว่า เพราะฉะนั้นต้องคุยกับพี่มงคลหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นนะขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
พูดชัดเจนก็คือ ผมว่ามัน
โอ้โห
อึดอัด
พูดไม่ออกเลย
<chuckles>
นะฮะถอนหายใจก่อนก็ได้ฮะ
คือ ผมว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าฝรั่งมาขายอย่างเดียวหรอกมันทุกๆคนมันก็พิจารณาตัวเองหมดมันเป็นคือทุกวันนี้มันไม่ใช่พื้นฐานเพียงอย่างเดียวครับ
ครับ
มันคือเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงตัวเองแหละบางคนเนี่ยก็ต้องถูกขายเพราะว่า มูลค่าหุ้นคุณลงมาเยอะผมเคยบอกแล้วว่า หุ้นเนี่ย ปีนี้เหมือนปี 40 มันเหมือนกับกบต้มอ่ะ
อืม
คือบางคนไม่รู้ว่าตัวเองกำลัง
อืม
ร้อนที่ก้นอยู่
อืม
แล้วก็ร้อนมาถึงหลังแล้วสุดท้ายมารับรู้ได้ตอนที่ความร้อนมาถึงคอแล้ว
อือฮึ
ซึ่งแต่ละคนก็จะมีความรับรู้ในระดับอัตราที่ไม่เท่ากัน หุ้นน่ะจะเห็นไหมครับว่าหุ้นลง มาลงมาค่อนข้างเยอะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าจอขออนุญาตแชร์หน้าจอนิดนึงแล้วเดี๋ยว
ดีครับ
ค่ะ
จะไปที่ UPTICK ดูนะวันนี้เรามีเวลาไม่เยอะใช่ไหมครับ
ดีครับ คุยได้ยาวๆเลยฮะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
วันนี้เอาให้คุณผู้ชม
โอเคครับ
เอา
เคลียร์หลายเรื่องเชิญฮะ
อ่าฮะ ค่ะ
โอเคครับเดี๋ยว แต่ EA อย่าให้ผมเคลียร์เยอะนะ EA ผมไม่ค่อยกล้ายุ่ง
ค่ะ <chuckles>
<laughs> แต่ไม่ยุ่งยังไงก็เปิด EA มาก็เจอหน้า EA แล้ว
อืม
<chuckles>
สังเกตดีๆนะครับสังเกตดีๆนะหน้าจอด้านขวามือซ้ายมือนี่มันจะบอกว่าเมื่อก่อนเราจะคุ้นชินใช่ไหมเดลต้าเนี่ยมีผลต่อ SET 100กว่าจุดตอนที่เขาขึ้นจาก2บาทไปเป็น100มีอยู่ปีหนึ่งโรงไฟฟ้า นำดัชนีขึ้น 40-50 จุดจำได้ไหมครับ
ค่ะ
ปีไหนสักปีหนึ่งอะปี18แล้วไงเนี่ย คือหุ้นตลาดไม่ได้ขึ้นนะแต่หุ้นโรงไฟฟ้าขึ้นตอนนั้นเก้ามีผล Gulf Energy มีผลต่อ SET 51 จุดครับ แต่ปีนี้ หาหุ้นเหล่านั้นเนี่ยแทบไม่เจอ
อืม
ที่มีผลในทางบวกแต่ส่วนใหญ่กลายเป็นว่าผมไปนั่งดูเนี่ยกลายเป็นหุ้นที่มีผลในทางลบเยอะกว่าง่ายๆครับนี่เราคิดเฉพาะแค่ 2-3 ปีนี้เองนะ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี 20 มาเนี่ยนะ พบว่า EA เนี่ยที่ราคาลงมาจาก100 บาทกว่าๆนิดๆเหลือ15 บาทเนี่ยมีผลต่อ SET ไปแล้วลบ25 จุดครับ
อืม
OR 18 จุด บีกิมที่ลงจากไฮลงมาเนี่ย11ไฮไลท์9ที่เหลือก็
ค่ะ
กลุ่ม J นะซึ่งขึ้นชื่อว่าลงแบบ
อือฮึ
ลงไปเกือบถึงก้นมหาสมุทรเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังแค่มีผลต่อ SET เนี่ย JMT 9 จุดแล้วก็ JMart 6 จุดอ่ะภาพนี้มาอธิบายยังไง ภาพนี้มันอธิบายว่าหุ้นน่ะมันลงเร็วมากมันลงอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
มันไม่ได้มีการพักครับ มันลงแบบพักแป๊บไอ้ดูถ้าเกิดเราดูชาร์ตอย่าง EA เนี่ยเป็นตัวแทนจะเห็นได้ชัดเจนว่า ปกติเราจะหาภาพอย่างนั้นน่ะ อาจจะมีบางตัวที่เป็นตัวหนึ่งมีของตลาดมีตัวเดียวแต่ว่าวันนี้เราเห็นภาพแบบ EA เนี่ยเกิดขึ้นในหุ้นหลายๆตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นภาพของการที่
อืม
คนเนี่ยค่อยๆเทขายวันละคนวันละคนวันละคน
อืม
นะครับฝรั่งเองขายเป็นพื้นอยู่แล้วเพราะว่าเขามองพื้นฐานเป็นหลัก ของประเทศเป็นหลักแต่ของคนเทรดเนี่ยก็จะมองว่าค่อยๆทยอยขายทีละคนพอขายไปหนักๆมากๆพอราคาลงเกิน 30% เริ่มมี force sell ครับจะเห็นไปสังเกตดีๆครับว่าเวลาหุ้นราคาเกิน 30% แล้วเริ่มจะมีการ force sell มาแล้วเพราะฉะนั้น force ไป force คนที่1 force คนที่2คนที่3นี่คือเหตุผลครับว่าทำไมหุ้นมันถึงลงได้เยอะขนาดนี้แล้วก็มันกลายเป็นว่าวิกฤตตัวหนึ่งของตลาดหุ้นคนขาดทุนหุ้นตอนนี้ผมว่าเกิน 40% กันทั้งนั้นเลย นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะ
อืมครับผมอ่ะนะฮะว่ากันง่ายๆแหละคือมัน เงินมันหายหดอะนะครับโดนเทขายโดนเทขายโดน
ถูกครับ
force sell โดนเทขายโดน force sell อันนี้มันเป็นวัฏ
ถูก
มันเหมือนวัฏจักรในการเวลาลงมันก็จะวนลงแบบเนี้ยนะฮะ
ถูกครับถูกซึ่งมันในอดีตเนี่ยเราไม่มันไม่ได้เห็นแบบนี้คือมันเป็นลักษณะปีนี้มันเป็นปีของกบต้มเพราะว่ามันใช้เวลาการลงเนี่ยประมาณอย่าง EA เนี่ยประมาณปีกว่าๆมันไม่ได้แบบลงไม้เดียวจบไงมันค่อยๆลง กว่าที่คนจะรู้ว่าตัวเองจะต้องขายเนี่ยบางทีมันผ่านมาตั้งนานแล้วอะลงเกิน 30% ไปแล้วอะเพิ่งจะมารู้ตัวเองว่าตัวเองก็ต้องขายหุ้นเพราะว่ามันจะลงต่ออย่างเช่นเคสที่ผมยกตัวอย่างให้คนหลายๆคนดูก็คือเคส JMT ครับ เคส JMT กับกลุ่ม J เนี่ยสังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดเราดูในมุมนี้จะเข้าใจได้ง่ายมากว่า เนี่ยถ้าเกิดเราดูภาพเป็นมีคเนี่ยจะพบว่า JMT ลงล็อตแรกเนี่ยจาก 90 เหลือ 66 คนคิดว่าหยุดนะ ปรากฏว่าลงต่อมาพักแถวๆ 42 ลงต่ออีกมาพักแถวๆ 22 แล้วก็ลงต่ออีก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันลงเป็นขั้นบันได
อืม
คำถามว่าเมื่อเช้ามีคนมาถามผมว่าซื้อ JMT ราคาไหน ผมก็ตอบว่า ไม่รู้ครับยังไม่มีราคารับเพราะอะไรเพราะมันเราไม่รู้เลยนะว่าวันนี้เราเอาคำว่าพื้นฐานมาอธิบายตัว ราคาหุ้นเหมือนในอดีตไม่ได้นะเพราะว่าราคาหุ้นน่ะมันไม่ได้ลงเหมือนมันไม่ได้ลงเพราะว่ากำไรลงอย่างเช่น JMT เนี่ยถ้าเกิดคุณดูดีๆเนี่ย JMT เนี่ยกำไรของนักวิเคราะห์คาดอะไรก็ตามเนี่ยมันดีพอควรเลยแต่ปรากฏว่าราคาหุ้นเนี่ยมันไม่สะท้อนแบบนั้นครับราคาหุ้นมันลงมากกว่าพื้นฐานอ่ะดูภาพนี้ชัดเจนกว่านะครับผมกลับไปที่ AEA กันแล้วกันนิดนึง
อืม
นี่ครับ EA เนี่ยนะครับ ภาพด้านซ้ายมือเนี่ย ผมเอาประมาณการกำไรของนักวิเคราะห์ปี 24 เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม คือภาพด้านบน
ค่ะ
เทียบกับราคาปัจจุบันที่นักวิเคราะห์ทำคือกำไรปัจจุบัน ปรากฏว่ากำไรตอนปีวันที่เดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ย ปี 24 อยู่ที่ 7,600 ตอนนี้ปี 24 ณ วันที่ 25 คือไม่กี่วันเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมาอยู่ที่ 5,100 ลงมา 32% ครับ 32% นะ จริงๆแล้วถ้าคิดตามทฤษฎีนะ ถ้าเกิดนักวิเคราะห์มีการประมาณการโดยปรับ downgrade และกำไรลงมา 32% ราคาหุ้นก็ต้องลง 32% ครับ แต่ EA ราคาลงมา 66% ครับ ลงเป็น 1 เท่าตัวของกำไรที่คาดการลงมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นส่วนอื่นๆที่เกิดขึ้น ผมว่าวันนี้อาการของหุ้นเนี่ยของตลาดหุ้นไทยอ่ะมันมีส่วน diff ระหว่าง fundamental change กับราคาเนี่ย diff กันอยู่ส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม
มาจาก 1 ความเชื่อมั่นของคนที่มีต่อหุ้นตัวนั้น
ค่ะ
2 มาจากตลาดหุ้น 3 มาจากเรื่องของคนที่ต้อง cut loss เพราะราคาหุ้นมันลงมาเรื่อยๆไอ้คำอธิบายตรงนั้นน่ะมันไม่ใช่คำอธิบายที่แบบประเภทคุณจะไปค้นพบได้ง่ายแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มันพอ
อืม
อืม
บอกได้ว่าเนี่ยสิ่งที่นอกเหนือจาก fundamental มันคือเรื่องแบบนี้แหละความเชื่อมั่น เรื่องของตลาดแล้วก็เรื่องของ การขาย cut loss ของคนในแต่ละช่วงเวลา นะครับซึ่งอันนี้มันก็คือเรื่องปกติที่ทุกคนเจอครับว่าค่อยๆขายคนนี้คนที่1ขายคนที่2ขายคนที่3ขาย
อืม เข้าใจ
นี่คือคำอธิบายง่ายๆครับ
กลับแต่หลายคนก็บอกว่าก็นี่ไงก็ไอ้โดนขายเนี่ยเพราะว่าโดน
อืม อืม หาย
short sell ด้วยนะฮะแล้วคราวนี้เนี่ย
อืม
UPTICK กำลังจะมาเอาพี่มงคลมองยังไง
อืม
โอเคครับ UPTICK เนี่ยมันไม่ใช่แม้ว่าอันนี้มันยังใช้ไม่ครบ ทุกตัวถูกไหมครับมันมีบางอันยังไม่ได้ใช้อย่างเช่น Circuit Breaker ยังไม่ได้ใช้
อืม
เรื่องของอะไรก็ตามแต่หลายๆอันยังไม่ได้ใช้อ่ะ
ค่ะ
UPTICK เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งถามว่า UPTICK เนี่ยช่วยอะไรได้บ้าง UPTICK พอช่วยได้หนึ่งมันมี2อันที่มันจะเป็นมาตรการที่เรียกว่าพอหยุดยั้งได้หนึ่งคือคนที่ลง FFT เนี่ยต้องไป register 2 UPTICK rule นะครับก็คือคุณต้องขายฝั่งตั้งเอาไปตั้งแหละว่าพูดง่ายๆห้ามขายฝั่งบิด ผมมองงี้ครับไม่ มันช่วยได้กรณีที่คุณ short ปกติ <coughs> short ปกติ ก็คือคุณยืมหุ้นมา short เป็นอะไรนะเป็น short ปกติอะ
ครับ
ค่ะ
นะ
แต่ ถ้าเกิดเป็น naked short มันแก้ไม่ได้ มันก็เหมือนเดิมเพราะเขาไม่ได้ไปมันไม่ได้ไปห้ามเขานี่มันก็ยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือคุณจะแก้
อืม
short ได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ได้ทั้งหมด
ค่ะ
อืม
แรงขายจะเทน้อยลง volume ตลาด จะลดลงไป ส่วนหนึ่งมาจากการลดลงของ program trading มันจะหายไปด้วย หุ้น อาจจะหยุดลงหรือลงได้ช้าลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าหุ้นน่ะมันจะลงได้ลงต่อได้หรือจะเด็กกลับเนี่ยผมยังเชื่อในเรื่องของ fundamental ตลาดอยู่
อืม
fundamental กับความเชื่อมั่นของคนอยู่กับมุมมองของคนอยู่นะครับมันหุ้นจะ
ค่ะ
UPTICK รูอาจจะเป็นหนึ่งพูดง่ายๆเหมือนกับคุณเอากำลังเอาไม้เนี่ยรถกำลังจะไหลจากบนเขาเนี่ยคุณเอาขอนไปรองไว้
อืม
อืม
ถ้าแรงโมเมนตัมของรถเนี่ยมันไม่มากพอมันไม่ได้มากขอนนั้นมันก็เอาอยู่แต่ถ้าเกิดโมเมนตัมของรถมันไหลลงมาเร็วเพราะว่าคนอยากจะขายมากกว่าโดยที่ไม่เกี่ยวอะไรกับ
อืม
UPTICK เนี่ยมันก็จะข้ามขอนนั้นไม่ได้อยู่ดี นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้เห็นครับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแต่มันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่หมดเพราะว่าหุ้นที่ลงมาปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มาจากเรื่องของการ naked short นะครับมันมาจากอื่นอย่างอื่นอีกเยอะครับอีกอย่างอื่นอีกมากมาย นะครับ naked short มันแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
ก็น่าจะตอบคำถามกับคุณทิพวลีนะครับ ที่เขาก็ถามออกมา short sell มีส่วนทำให้หุ้นไทยลงมากไหมคะ
อืม
นะฮะ คุณพิทยาบอกทำไมไม่หยุด
เราอยู่กับเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะจริง
short สักทีเนี่ย
<chuckles>
อ่ะ
ๆนะครับ เราอยู่กับเรื่อง short sell กันมาตั้งนานแล้วนะ
อ๋อเห
ค่ะ
แต่คำถามคือว่าทำไมมันเพิ่งมาเกิดอะไรแบบนี้ในไม่กี่นานไม่นาน
รอ
อืม
ส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจาก คนมองตลาดแบบ 1,200 อีกอันหนึ่งก็จะประเภทการเปิดเผยข้อมูลบางอย่าง
อืม
ซึ่งไม่ควรเปิดเผยเนี่ยมันทำให้ คนที่ มีเจตนาไม่ดีเนี่ย
อือฮึ
เขาใช้เป็นอาวุธมาฆ่าเราเอง
ค่ะ อืม
ตอนแรกเราคิดว่าเราเปิดเผยข้อมูลตัวนั้นแล้วเนี่ยมันทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอย่างนั้นเว้ยดีคนจะได้รู้ตัวแต่ปรากฏว่าอีกมุมหนึ่งคนนั้นคนที่ไม่ดีเนี่ยก็จะเอาข้อมูลเหล่านั้นไปใส่ในโมเดลตัวเองแล้วก็
อืม
อัดกลับมาที่ตลาดกลายเป็นว่า
อืม
คนคิดว่าเปิดเผยแล้วดีกลายเป็นกลับด้านนะเปิดเผยแล้วกลายเป็นว่าเขาเอาตัวนั้นมาเทกระจาดใส่ตลาดเลย
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเจอเปิดมานี่ไงหุ้น
นะครับ
short sell ที่ยังไม่ได้ซื้อคืนนะฮะเพราะฉะนั้นเราไปลุยเลยดีไหม
ค่ะ
เราไป
แต่
อืม
ลุยเลยใช่
จริงๆแล้วเนี่ยในเชิงของโปรแกรม
ค่ะ
<laughs>
เขาอาจจะกำหนดตรงนั้นถูกไหมพี่มงคลอาจจะกำหนด
ใช
ดักไว้
่
ตรงนั้นซึ่งมันอาจจะลงต่อก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่
แล้ว <chuckles>
พี่มงคลอาจจะบอกออกมาว่าก็พอมันเปิดเผยมาปุ๊บเขาเอาใส่ในโปรแกรมได้นะครับก็ต้องเข้าใจก็ต้องเป็นด้วยนะครับโอเค
พี่มงคลมอง
เอาล่ะ ถามพี่มงคลแบบเนี้ยวางกลยุทธ์กันหน่อย
<chuckles>
เอายังไงดีเอาสัปดาห์หน้าเขาก็หวัง
โอเคครับก็เลย
UPTICK จะมาช่วยแต่ตลาดก็ เห็นแบบนี้แล้วเราก็แบบว่าละเหี่ยใจอะนะ ยังไงดีฮะ
ผมมายึดวินัยเป็นหลักครับเมื่อวานนี้ผมบอกเมื่อวานนะผมบอกนักลงทุนว่าถ้าวันนี้น้อยกว่า1310ครับ ก็แสดงว่าหุ้นจบการ rebound
อืม
ผมให้ถึงเที่ยงครึ่ง ถ้าภายในเที่ยงครึ่งหุ้นยังไม่กลับมาที่
ค่ะ
1310 ก็คือทุกคนก็จะเล่นจบการ rebound เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของการเล่นในการจบ rebound ก็คือขายครับ ก็คือขายแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
อืม
ผมประเมินว่าถ้าเกิดมันจบไม่กลับมามันก็จะกลายเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องไปนั่งมองว่า 1เมื่อกี้พี่เปรมสุขว่าไงนะ
ค่ะ
1280 1290 จะเอาอยู่หรือเปล่า
อืมโห
ครับ
เห็นไหมมันต้องเป็นอย่างนั้นแล้ว
ค่ะ อืม
เพราะว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าเรากำลังเล่นในขาลงตราบใดก็ตามเนี่ยมันยังไม่เบรกเส้น
อืม
ข้างบนเนี่ยข้างบน upper channel เนี่ยไปได้เนี่ยหุ้นมันก็เล่นในขาลงอยู่ดีมันก็เล่น
ค่ะ
rebound พอขึ้นไปแตะปุ๊บดิดกลับคุณก็ขายมันกลยุทธ์เนี่ยมันมีแค่นี้เองครับสำหรับการถือยาวเนี่ยมันตลาดหุ้นเนี่ย มันช้ำมากมันจนกระทั่ง มันไม่รู้จะซื้ออะไรแล้วว่าตอนนี้เพราะทุกคนมันก็กำลังซื้อมันก็หมดแม้ว่าจะมีเรื่องของไทย
อืม
ESG มาหรือเก็งวายุภักษ์คนที่ซื้อหุ้นตัวนี้จะเห็นไหมครับว่า
อืม
คนก็ไม่ซื้ออ่ะ CPALL เป็นหุ้นเบอร์หนึ่งของกองทุนที่เขาถือกันเยอะคนก็ไม่ซื้อปตท.ก็ไม่ซื้ออะไรก็ไม่ซื้อหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าวันนี้มันสู่สภาพ
<chuckles>
volume ซื้อมันเหือดหายไปอ่ะ
อือหือ
มันก็อยู่ในฝั่งผมว่าตอนนี้เราแทนที่เราจะพยายามจะหาหุ้นซื้อเนี่ย ผมว่าเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ผมพูดแล้วว่าแทนที่นักวิเคราะห์จะมาแนะนำว่าเอ้ยวันนี้เราซื้ออะไร น่าจะเป็นเปลี่ยนดีกว่าวันนี้เราจะขายอะไร ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
วันนี้ผมว่ามันจบรอบการเล่นเรา save ตัวเองดีกว่าเราถือเงินสดไว้ก่อนใจเย็นๆครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็นยังไง UPTICK Rule วันที่1กรกฎาคมออกหัวออกก้อยเนี่ย ขอนไม้ที่กลตกับตลาดเอาไปขวางรถที่กำลังไหลจากเขาลูกนั้นน่ะ
ค่ะ
มันเอาอยู่หรือเปล่า
อืม
ไม่มีใครรู้นะครับอันนี้ไม่มีใครรู้ มันแค่ทฤษฎีว่าเอาอยู่แต่จริงๆโมเมนตัมเนี่ยเราไม่รู้ว่าโมเมนตัมเนี่ยมันแรงขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังแนะนำว่า
อืม
save ตัวเองก่อนครับถ้าเราปิดรอบไปก่อนได้ก็ปิดไปก่อน นะครับถนอมตัวเองครับ
ครับ
หุ้นเนี่ยระวังหุ้น new low ครับ หุ้นวันนี้หุ้นหลายตัว มีราคาหุ้นที่ต่ำกว่า low ของปี โควิดแล้ว เพราะฉะนั้นระวังครับหุ้นที่มี
อืม
new low แสดงว่าเขาอะมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยยะผมเคยเตือนเมื่อประมาณปลายที่ปีที่แล้วว่าปีนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะเห็นคือหุ้นที่ไม่สามารถจะสู้โควิดหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นข้างนอกได้เนี่ย
ค่ะ
แต่ ปีก่อนหน้านี้2ปีก่อนหน้านี้คุณมีคนช่วยอยู่ปีนี้จะไม่มีคนช่วยเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นตัวที่แพ้หุ้นตัวที่มีปัญหาเนี่ยปีนี้ จะราคาจะนิวโลไปเลยซึ่งสิ่งที่ผมเคยพูดผมตอนแรกผมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงนะ
อือฮึ
มันเกิดขึ้นจริงมาแล้วครับตอนนี้ ราคาหุ้นหลายตัวมีนิวโลไปแล้วในตัวที่แพ้หรือในตัวที่สภาวะอุตสาหกรรมไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของเราวันนี้เนี่ย ถือเงินสดไว้ก่อนถนอมตัวนิดนึงถ้าเราติดหุ้นอยู่ก็ผมว่าคงต้องทำใจแล้วล่ะ นะครับแต่ว่าตัวไหนที่สถานการณ์เปลี่ยนในทางลบมากๆเนี่ย
อืม
ต้องคัดก็ต้องคัดนะครับผมว่าอาจจะต้องกัดฟันคัดแล้วล่ะตอนนี้ครับ
ครับครับอ่ะนะฮะเอามีคำถามอะไรเพิ่มเติมจะถามพี่มงคลเลยไม่กล้าถามเลยอ้าวแล้วตรงนี้
อืม
<laughs> ผม
<chuckles>
มีหุ้นแบบว่าที่มันแบบถือสู้ได้ไหมสัปดาห์หน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
มี สู้ได้เนี่ยผมเปิดจริงๆแล้วเดี๋ยวผมดูตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว
อ่า
ดูหน้าตรงนี้วันที่ตลาดลงเนี่ยคุณก็จะพอรู้แล้วคือตลาดวันนี้ถึงแม้จะมีหุ้นขึ้นในวันที่ตลาดลงแต่มันเป็นการขึ้นเพราะการ rotate ก็ไม่น่าเล่นนะอย่างเมื่อวานเนี่ยมีหุ้นมาหลอกมีหุ้นกลุ่มหนึ่งมาผมว่าไม่แน่ใจว่ามาหลอกตลาดหรือเปล่าคือกลุ่มโรงพยาบาล กลุ่มโรงพยาบาลครับพวก
อ๋อ
BH ใช่ไหม BH BDMS เนี่ยมาหลอกตลาดว่าเฮ้ยมันจะขึ้น
BH ครับ
อืม
เมื่อเช้าผมพูดไปแล้วว่ามันน่าจะเป็นการ rotate วันเดียว สุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเป็นการ rotate แบบอย่างนั้นแหละ
โอเค
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่าวันนี้หุ้นที่มีความแข็งแรงเหนือตลาด KTB เนี่ย ผมเมื่อวานนี้ผมจะบอกว่าถ้าเกิดคุณจะคิดจะซื้อวายุภักษ์คุณจะเล่นเรื่องธีมวายุภักษ์ มีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งได้ประโยชน์เพราะว่าเขา handle หรือว่าดูแลกองวายุภักษ์อยู่พวก KTAM พวกนี้ซึ่งมันก็คง KTB ใช่ไหมประมาณนั้นน่ะ ก็เล่นประมาณนั้นแล้วก็อื่นๆก็ไม่ค่อยมีแล้วอย่างวันนี้ตัวชนะตลาดได้โฮมโปร
อืม
อะไรแบบนั้นก็บวกขึ้นมาได้เซเป้เซเป้โอเคครับเซเป้กับพีเชียสพวกนี้โอเคนะเพราะพีเชียสเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยดูจากชาร์ตด้านขวามือนะ พีเชียสอย่างเงี้ยเพราะว่าพีเชียสเองเนี่ยถ้าเกิดคุณจะเกาะธีมเล่นกับจีนพีเชียสมันโอเคอยู่เซเป้เนี่ยมันก็มีเรื่องกำไรของตัวเองมาค้ำอยู่ก็เล่นได้แล้วก็หรือไม่ก็กลุ่มอาหารสัตว์เลี้ยงซึ่งกันนะจริงๆอาหารสัตว์เลี้ยงคนไปเล่น ITC นะครับแต่ว่าเนี่ยผมดูแต่วันนี้ paper มันออกมา ITC เนี่ยดู ITC มันแข็งแล้วไม่แข็งแรงแล้วจบละ เนี่ยมันก็เล่นตัวที่ผมบอกนะครับ
ค่ะ
เล่นเซเป้เล่นพีเชียเล่นอะไรแบบนั้นแล้วก็มีจุด trailing stop ไปด้วยก็แล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนรายวันนะ
อืม
rotate ไปรายวัน ถือยาวเนี่ยก็สำหรับผมเองใจผมนะถามว่าถือยาวหนึ่งตัวเนี่ยผมยังให้เป็น CPALL อยู่นะครับ
ครับ
อืม
ถ้าถือยาวหนึ่งตัวนะครับผมจะเป็น CPALL เหมือนกัน
เอา CPALL เหรอเอาดูเทคนิค
ค่ะ
ใช่ครับ
หน่อยไหม
เทคนิคตามนี้ครับวันนี้55 บาท 50นะครับราคาลงมานิดหน่อยไม่ได้สัญญาณไม่ได้เสียอะไร ผมว่าตัวนี้แหละ fundamental มัน back up ตัวมันเองและตัวมันเองก็ไม่ได้มีข่าวลบด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันโอเคนะถ้าใครอยากจะตลาดลงไปสมมติวันนี้ไม่อยากซื้อรอตลาดซื้อต่ำกว่า 1,300 สมมติเราอยากจะรอตรงนั้นก็รอได้ให้อยากจะรอก็รอแล้วก็ไปซื้อ54 บาทก็แล้วแต่
อืมครับ
ถ้าเกิดยังไม่เชื่อตลาดยังไม่มั่นใจตลาดไปรอหย่อนลงมา34 บาทก็ได้เหมือนกันไม่ต้องรีบครับตลาดเวลาตลาดมันเป็นขาแบบนี้เนี่ย
โอ้
หุ้นดีๆยังไงก็ตามเนี่ยมันขึ้นยาก มันจะขึ้นไม่เร็วนะครับมันไปตั้งรับก็ได้นะ54
อืม
บาทก็ได้ครับ
อืม
หรืออยากจะคิดว่าเอ้ยเราซื้อไม่เยอะระหว่างต้นทุนระหว่าง55กับ54มันนิดเดียวเอง ก็ได้เหมือนกันนะครับก็ซื้อตอนนี้ก็ได้เหมือน
ครับครับเอาพี่มนต์ฮะคำถามสักหน่อยหนึ่งฮะโอ้มีคนถามกันมาตั้งแต่เช้าแล้วเยอะด้วยใช่ไหม
ค่ะ อืม เยอะมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เอาสักหน่อยพี่มงคลอ่ะเชิญฮะ
อ่ะ เขาบอกว่าถ้าอ่ะยังไม่หลุดจาก EA ค่ะถ้ามองเรื่องพื้นฐานแล้วจังหวะนี้จะยังเป็น จังหวะสะสมไหมหรือว่าทิ้งไปก่อนอย่าไปยุ่งอย่าไปแตะ
คือตอนนี้เอาพื้นฐานอธิบายไม่ได้เมื่อกี้ที่ผมบอก3อย่าง 3-4 อย่างพื้นฐานข่าวสาร
อืม
แล้วก็เรื่องอะไรความเชื่อมั่นใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องราคา
อืม
วันนี้พื้นฐานมาอธิบายได้อยู่แล้วว่า มันลงมามากแล้วแต่คราวนี้ไอ้ที่เหลือที่อธิบายไม่ได้เนี่ยมันยังไม่จบเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะตอบคำถามเดียวกับที่เมื่อเช้าลูกค้าผมถามผมก็คือ ถ้าเกิดจะลงทุนในหุ้นแบบนี้คุณต้องรอให้เขาหยุดก่อนครับ
อืม
บางคนก็บอกว่า3 for 1 ลิงแล้วแต่วันนี้เป็นอันที่2ถูกไหมคุณจะต้องไปรอวันที่3แล้วค่อยวัดกันคือสรุปง่ายๆคือให้มันหยุดลงก่อนดีกว่าครับเวลามันมีดมันหล่นออกจากโต๊ะเนี่ยคุณไปรับเนี่ยโดยที่คุณไม่รู้เลยว่ามันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยมันยากครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ถึงผมถึงเทียบไงว่า
อืม
กรณีอย่าง JMT อ่ะมันก็เห็นมาชัดแล้วว่าเวลามันหยุดเนี่ยมันพักปุ๊บแล้วมันลงต่อเนี่ยบางทีเราไม่รู้เลยนะว่ามันจะลงไปที่ไหน
ค่ะ
ถ้าพื้นฐานไม่อธิบายแล้วเนี่ย คุณจะตอบยากมากแค่ไปรอให้มันวกกลับแล้วซื้อดีกว่าครับตอนนี้
อืม ค่ะ และอย่างตัว BEM ล่ะคะเขาปลดล็อกสายสีส้มแล้วมันมีประเด็นอื่นๆที่จะพอที่จะสนับสนุนไหมเพราะตอนนี้หุ้นก็ยังลงอยู่เรื่องเขาโดนหางเลขโดยรวมไปด้วย
มัน ใช่ ใช่เมื่อวานมี big lot ถูกไหม400 กว่าล้าน BM เนี่ยราคามันถอยลงมาเรื่อยๆนะครับคราวนี้
ค่ะ ค่ะ
BM เนี่ยประเด็นในพื้นฐานเนี่ยเขาได้สายสีส้มเขาอะไรมาแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นปกติราคาหุ้นมันควรจะไป10 บาทอะแต่ปรากฏว่ามันวิ่งตรงข้ามมันลงมา7 บาท
อือหือ
ถามว่าเป็นผมคนให้ผมเดาว่ามันคิดอะไรอยู่ มันมีอยู่เรื่องเดียวแหละครับหุ้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลบางทีเนี่ยมันเจอล็อกมันเจอเขาเรียกเป็น overhang เวลาตลาด hang overhang เพราะการเมืองเนี่ยหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสัมปทานมันก็จะ overhang ไปด้วยเพราะตรงนี้มันก็กลายเป็นว่าไปดูได้เลยครับว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับสัมปทานหุ้นที่ยังมีก้ำกึ่งๆเนี่ยเวลาการเมืองมีประเด็นอยู่เนี่ยมันจะไปไม่ได้เพราะคนเนี่ยคนจะรู้ว่าเวลาทุกๆครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ในอะไรก็ตามการเมืองเนี่ยหุ้นสัมปทานเนี่ยมันจะโดนด้วยเสมอ นะครับหลายคนมาถามผมแล้วหลายวันว่าเอายังไงดีกับ BM เพราะว่ามันลงมาลึกผมก็บอกว่าผมไม่ได้ตอบเรื่องการเมืองชัดๆหรอกแต่ว่า ในอารมณ์ประมาณนี้มันเห็นได้ชัดว่ามีข่าวบวกแต่หุ้นลงเนี่ยมันแสดงว่าคนกังวลอะไรบางอย่างอยู่ นะครับ เอาเป็นว่าราคาหุ้นผมว่ายังมีโอกาสที่จะ
อืม
sideway down อยู่นะ ก็ใจเย็นนะถ้าเกิดจะรับก็รอนิดนึงก็ไปดูแถวๆ7.40 บาทจะลงไปถึงหรือเปล่านะครับไปว่ากันตรงนั้น
ค่ะ อีกตัวหนึ่ง CENTEL ล่ะคะ CENTEL อ่ะมันก็จะอิงกับท่องเที่ยวพอจะได้ไหมอ่ะเออ
ท่องเที่ยว น้องลิซ่ามาเยาวราช
หุ้นโรงแรมเนี่ย
ค่ะ
หุ้นโรงแรมเนี่ยนะครับมันสะท้อนข่าวเรื่องท่องเที่ยวไปเยอะแล้วผม
อืม
ออกรายการมาตลอดก็จะบอกว่า หุ้นถ้าเกิดคุณจะเล่นหุ้นท่องเที่ยวเนี่ยคุณต้องไปเล่นหุ้นการบิน
ค่ะ อืม
โรงแรมไม่มาเพราะโรงแรมหนึ่งอย่าลืมนะครับโรงแรมหนึ่งครับ วันนี้ปัจจุบันโรงแรมมันมีให้เลือกเยอะเยอะแยะมากมาย
อือฮึ
แล้วก็โรงแรมพวกแต่ละที่เนี่ยไม่ได้มีโรงแรมในทุกๆจังหวัดเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผลประกอบการเขาเนี่ยมันไม่ได้หรูหรามากมาย แล้วก็พวกธุรกิจโรงแรมผมเคยไปนั่งศึกษาดูเนี่ยการขึ้นค่าแรง400 บาทเนี่ย
อือฮึ
มีผลต่อธุรกิจโรงแรมเนี่ยเยอะ
ค่ะ
เป็นอันดับต้นๆเลยของภาคธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยเหตุผลที่ผมบอกมาทำให้ผมว่าเวลาผมเชียร์หุ้นท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
ผมจะไม่ค่อยเชียร์โรงแรมครับ ผมจะไม่ค่อยเชียร์โรงแรมมันเนี่ยอ่ะในกรณี CENTEL ถามว่าเป็นยังไงมันอยู่อย่างเงี้ยมันก็ ขาลงเห็นไหมเพราะฉะนั้นราคาหุ้นมันก็จะเสี่ยงยังเสี่ยงลงอยู่นะครับตัวนี้ นะครับสัญญาณมันยังไม่มีสัญญาณซื้อนะครับยังเป็นสัญญาณเรียกว่า รออาจจะเป็นสัญญาณลบด้วยซ้ำไป 39.50 บาทครับถ้าเกิดจะซื้อมีอยู่ลองถือต่อนิดนึงเพราะว่าจุด cut จุดต่อไปเนี่ยมันต้องต่ำกว่า 37.50 แล้วคุณต้องไปรอจุดนั้นแล้วถ้าเกิดคุณจะซื้อเนี่ยผมว่า
อืม
wait and see ก่อนกันแล้วกันครับรอให้มันเริ่มมีสัญญาณซื้อกลับแล้วค่อยว่ากันครับ
อืม
โรงแรมไม่ใช่คำตอบของหุ้นท่องเที่ยวในเวลานี้ครับเพราะว่ามันธุรกิจอย่างที่ผมเรียนไปครับ
อืม
อืมครับ
ค่ะอ่ะ
หมดยัง
อีกตัวหนึ่งค่ะ
ไปต่อ
SNNP ค่ะศรีนานาพรอ่ะลองไปบ้าง
ข่าวลือเนี่ยก็
อันนี้ขออนุญาตเวลาพี่มงคลหน่อย
อืม
<laughs> ข่าวลือ
เชิญฮะ
อ่ะ
มันก็เป็นข่าวลือของเขาว่าที่เล่นกันนะว่าจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะครับก็เอาเป็นว่าราคาหุ้นตอนนี้
ค่ะ
หลังจากผ่านจุดนั้นไปแล้วก็ยังไม่ได้ขึ้นนะครับราคาวันนี้ 13.80 บาท ยังเป็นแนวลบอยู่ครับคล้ายๆหุ้นเมื่อกี้เนี่ยคล้ายๆ CENTEL ก็คือคนความไม่เชื่อของคนคือความลบของคนยังมีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามีโอกาสจะลงมาได้อีกเล็กน้อยนะครับตัวนี้ก็ต้องไปวัดดูครับว่าวันนี้
อืม
โลเดิมคือ 12.90 บาทจะรับอยู่หรือเปล่าด้วยนะครับตอนนี้
อือฮึ ค่ะ อ่ะสุดท้ายเลยนี่เขาย้อนมาอีกแล้วเขาว่า AOT เนี่ยราคาที่ลงมาจะรับได้ไหมคะหรือว่าแนวรับอยู่ตรงไหนคะ
โอเควันนี้มัน AOT จะมีข่าวลบทยอยมาเรื่อยๆถูกไหมมันก็มีโดนนู่นโดนนี่ข่าวลบบางอันก็อย่างวันนี้ก็เป็นการ clarify ข่าวเรื่อง ก็การยกเลิก duty free ขาเข้าซึ่งเขาประเมินมาแล้วว่ามันไม่ได้เยอะขนาดลบขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผมว่า
ค่ะ
AOT เนี่ยซื้อได้ไหมได้ แต่จังหวะการซื้อ AOT สำคัญครับจุด แบ่งไม้ซื้อนะจุดแรกของการซื้อ AOT คือประมาณ55บาทถ้าลงมานะ55บาทแล้วก็จุดต่อไปก็ประมาณ50บาท
อืม
ประมาณนั้นครับ แต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยรอแถวๆนั้นแหละ55
ค่ะ
56ลองไปเข้าซื้อเป็นไม้แรกก่อน
อือฮึ
ส่วนไม้ที่ 2ถ้าเกิดมันลงมาค่อยซื้อเป็นครั้งที่2ครับ
ค่ะ อ่าโอเคค่ะมีเพิ่มอีกไหมพี่แขกหมดทางนี้แล้วอ่า
อืม อ้าว นะฮะ อ้าวนะครับโอเค
ค่ะอือฮึ
วันนี้ขอบคุณพี่มงคลมากๆนะครับเสียดาย
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
เวลาเราไม่ได้เยอะมากแต่ว่าวันนี้ผมก็เกินเวลาให้แบบจุใจนะฮะขอบคุณมากๆจริงๆครับพี่มงคลครับ
นะคะ พยายาม ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ